สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบสองสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมกับยุทโธปกรณ์ประกอบไปด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก รถยนต์บรรทุกสัมภาระเครนเรือท้องแบนติดตั้งเครื่องยนต์ ร่วมกับส่วนราชการ ในจังหวัดมหาสารคามและ ได้เข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยเนื่องจากแม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่งนะครับก็จะมีในเรื่องของอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนโดยทางเรือและขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นอาหารสัตว์น้ำดื่มวัสดุก่อสร้าง มอบน้ำดื่มบรรจุขวดนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะที่บ้านโพนงามหมู่หนึ่ง สอง สิบ สิบสอง บ้านดอนน้อยหมู่ห้าบ้านม่วงใหญ่หมู่หกแล้วก็สิบเอ็ด บ้านดอนจำปาหมู่เจ็ด บ้านหนองขนวนหมู่เก้าตำบลโพนงามและบ้านสำโรงหมู่หนึ่งตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ